Great Wall Motor เปิดตัว New ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศไทย ตัว Model Year 2024 ซึ่งถือว่าเป็นรถจีนค่ายแรกนะครับที่มีการทำตลาดรุ่นประกอบในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยจะมาพร้อมกับราคานะครับที่ถูกลงกว่าเดิม พร้อมกับมีการเพิ่มออปชั่นบางส่วนเข้าไป รายละเอียดตัวรถจะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ โดยตัว ORA Good Cat ตัว Model Year 2024 ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นประกอบในประเทศไทย ถูกผลิตนะครับที่โรงงาน Great Wall Motor ที่จังหวัดระยอง ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์จีนค่ายแรกนะครับที่มีการทำตลาดรถไฟฟ้าผลิตในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ตัวเรื่องแรกนะครับ ORA Good Cat นะครับจะมาพร้อมกับราคาที่ถูกลง มีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยเหมือนเดิม แต่จะมีการเปลี่ยนนะครับรหัสรุ่นย่อยใหม่นะครับ โดยรุ่นย่อยแรกนะครับจะมาพร้อมกับ Good Cat Pro ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท รุ่นกลางนะครับเป็นรุ่น Ultra ราคาอยู่ที่ 899,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดนะครับจะมาพร้อมกับราคา 1,099,000 บาท ซึ่งจะมีการเปลี่ยนนะครับรุ่นย่อยจะเป็นตัวเลข 400 500 นะครับก็เหลือ Pro Ultra แล้วก็ GT แทนนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนรหัสรุ่นย่อยนะครับเนื่องจากตัว ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศไทยนะครับจะมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับที่เดิมนะครับใช้ตัว NMC ขนาดอยู่ที่ 63.1 กิโลวัตต์เปลี่ยนเป็นนะครับตัว LFP แทนนะครับขนาดอยู่ที่ 57.7 กิโลวัตต์ ซึ่งจากการเปลี่ยนแบตใหม่นะครับก็จะทำให้ระยะทางวิ่งนะครับสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับจะลดลงกว่าเดิมเพียงเล็กน้อยนะครับ โดยในตัวรุ่น Pro กับรุ่น Ultra นะครับจะมีระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งจาก 500 กิโลเมตรนะครับเหลือ 480 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC โดยกำลังแรงม้าสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 143 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 210 นิวตันเมตรมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ 4 รูปแบบนะครับ ส่วนถ้าเป็นในรุ่น GT นะครับระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งจะอยู่ที่ 460 กิโลเมตรนะครับน้อยกว่ารุ่น Ultra กับรุ่น Pro อยู่ที่ 20 กิโลเมตร แต่กำลังแรงม้านะครับจะอยู่ที่ 171 แรงม้า กับแรงบิดนะครับอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรซึ่งก็จะมากกว่าตัว Ultra กับตัว Pro นะครับ นอกจากนั้นนะครับตัว Good Cat รุ่น GT นะครับก็ยังพร้อมกับโหมด Launch Control นะครับซึ่งก็คือระบบนะครับที่ช่วยออกตัวให้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนความเร็วสูงสุดนะครับหรือว่า Top Speed นะครับจะเพิ่มจาก 152 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่นนี้นะครับก็เพิ่มเป็น 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งสมรรถนะตัวรถโดยรวมนะครับก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการปรับความจุของตัวแบตนะครับให้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับก็เป็นการปรับนะครับเพื่อให้การผลิตนะครับง่ายมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะครับในส่วนของระบบการชาร์จนะครับรุ่นนี้นะครับก็มีการเพิ่มกำลังชาร์จสูงสุดนะครับในตัว DC Fast Charge นะครับจาก 60 กิโลวัตต์นะครับเป็น 70 กิโลวัตต์ แล้วก็มีการเพิ่มระบบนะครับตัวจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับให้กับอุปกรณ์ภายนอกตัวรถ V2L อยู่ที่ 3,300 วัตต์นะครับ ในส่วนของดีไซน์ภายนอกตัวรถนะครับถ้าเป็นในรุ่น Ultra กับรุ่น Pro นะครับถือว่าไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับยังเป็นแบบรุ่นเดิมอยู่แต่ถ้าเป็นรุ่น GT นะครับจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายนอกนะครับเป็นสีดำสลับกับสีเหลืองแล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง GT รอบคันนะครับ ส่วนภายในนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการเปลี่ยนที่เปลี่ยนเกียร์นะครับจากปุ่มมือหมุนนะครับบริเวณคอนโซลตรงกลางนะครับก็เปลี่ยนเป็นคันโยกนะครับบริเวณพวงมาลัยฝั่งขวาแทนนะครับมีเปลี่ยนคอนโซลกลางนะครับดีไซน์ใหม่พร้อมกับช่องเก็บของรวมถึงนะครับการเพิ่มระบบชาร์จไร้สายนะครับ Wireless Charger 50 วัตต์ที่คอนโซลกลาง มีการเพิ่มช่องเสียบ USB นะครับ2ตำแหน่งเพิ่มช่องเก็บของนะครับด้านหลังคอนโซลกลาง ส่วนของตัวเบาะนะครับถ้าเป็นรุ่น Pro กับรุ่น Ultra นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น GT นะครับจะได้เบาะดีไซน์ใหม่นะครับเป็น sport seat นะครับก็จะมีลักษณะนะครับคล้าย bucket seat นะครับจะโอบตัวเรา นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการตกแต่งนะครับบริเวณหลังคาด้านบนนะครับเป็นสีดำนะครับในรุ่น GT ส่วนออปชันอื่นๆนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวไฟหน้านะครับ projector lens แบบ LED พร้อมกับเปิดปิดด้วยระบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีการปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ รวมไปถึงนะครับด้านท้ายตัวรถนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวชุดไฟท้ายเป็นแบบ LED เช่นเคย ส่วนของตัวล้อลอยนะครับก็ได้เป็นล้อลอยนะครับขนาด 18 นิ้วใช้ยางขนาด 215 50 R18 ส่วนภายในนะครับเรื่องของตัวชุดหน้าจอนะครับยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวชุดหน้าจอมาตรวัดความเร็วนะครับเป็นจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นทัชสกรีนสัมผัสขนาด 10.25 นิ้ว มีเบาะนั่งนะครับคนขับปรับด้วยไฟฟ้านะครับ6ทิศทางแล้วก็มีตัวระบบนะครับนวดมี Welcome Seat มาให้มีระบบนะครับบันทึกความจำมาให้ส่วนผู้โดยสารทางด้านหน้านะครับก็ยังเป็นปรับมือ4ทิศทางนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ ก็มีระบบความปลอดภัยมาให้ครบเหมือนเช่นเคยนะครับ ตั้งแต่ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับ จนไปถึงระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับ สำหรับสีตัวถังภายนอกนะครับ ORA Good Cat ครั้งนี้นะครับ มีการยกเลิกสีตัวถังภายนอกนะครับ ก็คือสีฟ้ากับสีแดงออกไปนะครับ โดยในรุ่น Pro กับรุ่น Ultra นะครับจะมีทั้งหมด 5 สีนะครับ ถ้าเลือกภายนอกเป็นสีขาวนะครับ จะได้ภายในเป็นสีดำหรือไปเลือกภายนอกนะครับ เป็นสีขาวหลังคาดำก็ได้ภายในเป็นสีดำเช่นเดียวกัน ส่วนถ้าเลือกภายนอกเป็นสีเขียวหลังคาสีขาวนะครับ ก็จะได้ภายในสีเขียว หรือว่าเป็นสีเขียวพิทาชิโอนะครับ ก็ได้ภายในสีเขียวเช่นกัน หรือถ้าเลือกภายนอกนะครับเป็นสีเบจหลังคาน้ำตาลนะครับ ก็จะได้ภายในนะครับเป็นสีเบจและก็สีน้ำตาลตัดกัน แต่ถ้าเลือกเป็นรุ่น GT นะครับจะมี 2 สีให้เลือกนะครับก็คือสีดำกับสีเทา โดยภายในนะครับจะได้ภายในสีดำตัดกับสีเหลืองนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว ORA Good Cat นะครับรุ่นประกอบในประเทศไทย ซึ่งมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยเหมือนเดิม กับราคาเริ่มต้นในรุ่นโปรอยู่ที่ 799,000 บาท โดยมีการปรับเพิ่มออปชั่นใหม่นะครับ รวมถึงปรับความจุแบตใหม่ด้วย เพื่อนๆ มีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว ORA Good Cat Model Year 2024 ตัวนี้นะครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ